บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
สำหรับช่วงแรกวันนี้คุณวิกกี้จะพาไปชมการตกแต่งห้องที่สวยงามทันสมัยและปลอดภัยที่ Oakwood Residence Garden Towers Bang-Na ไปติดตามชมได้ในเฮฟเล่เช้านี้ค่ะ
ช่วงเฮเฟเล่เช้านี้ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่คุณมาริวิกเฮลสเติร์นได้พาคุณผู้ชมมาเยือน deluxe อพาร์ตเมนต์แบบ 3 ห้องนอนของ Oakwood Residence Garden Tower Bang-Na มาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้คุณมาริวิกได้พาคุณผู้ชมกลับมาพบกับสุดยอดห้องพักสุดหรูสำหรับผู้บริหารอีกครั้งกับ Executive Floor ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วิกกี้พาคุณผู้ชมมาที่ Oakwood Residence Garden Tower Bang-Na ค่ะ ทีนี้นะคะมีการตกแต่ง modern และใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงมากค่ะ มีคุณภาพดีแค่ไหนก็ตามวิกกี้มาเลยนะคะ มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับรอยยิ้มและการต้อนรับของพนักงาน ซึ่งไม่เพียงการต้อนรับที่ชวนประทับใจเท่านั้นนะคะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ ที่ทาง Oakwood Residence Garden Tower Bang-Na คำนึงถึงค่ะ
ของเราจะเป็นในรูปแบบของ Hotel and Residence จะค่อนข้างมีห้องแบบหลากหลายนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 6 room type ลูกค้าก็จะเป็นสไตล์แบบอยู่เป็น long stay ก็เป็นส่วนใหญ่ครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะทำเป็น daily ด้วยครับ เพราะว่า Resident เดี๋ยวนี้ก็จะมารองรับลูกค้าที่เป็น Family แล้วก็มาอยู่ช่วงสั้นๆครับผม จะเน้นความสะดวกสบายนะครับทำให้ห้องมองดูแล้วน่าอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจัดสรรในห้องเป็นสิ่งที่ลูกค้า ต้องการใช้แล้วก็จำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ แล้วก็เน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ตอนนี้วิกกี้อยู่ที่ Executive Floor ค่ะ สวยจังเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ Executive Floor นี่นะคะ อยู่ที่ชั้นที่สูงสุดของโรงแรมที่นี้นะคะ แล้วจะมีคอนเซปต์การตกแต่งที่เรียบง่ายมากค่ะ เหมาะสำหรับผู้บริหารที่เครียดกับแต่ละวันกับการทำงาน แล้วหาสถานที่ที่พักผ่อนจริงๆค่ะ
แม้พอบอกว่าเป็นห้องพักของผู้บริหาร คุณวิกกี้ก็เลยถือโอกาส Coffee Break ไปในตัวเลยนะคะคุณผู้ชม แต่หลังจากจิบกาแฟหอมกรุ่นในห้องพักที่สวยงามและทันสมัยแล้ว ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้บริหารคนเก่งแห่งเฮเฟเล่ถึงกับต้องตกหลุมรัก และอยากอยู่ห้องนี้นานๆ นั่นก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะอันนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงชอบมากค่ะ คือ ตู้เสื้อผ้านี่เองค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่มีเสียงการรบกวนค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะสุภาพสตรีทั้งหลายที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ อันนี้เหมาะที่สุดนะคะ กว้างวิกกี้ชอบมากค่ะ เพราะว่าวิกกี้ก็มีเสื้อผ้าเยอะเหมือนกันนะคะ
สุภาพสตรีท่านใดเห็นเข้าก็ยากที่จะอดหลงรักเจ้าตู้เสื้อผ้าในห้องนี้ไม่ได้นะคะ เพราะนอกจากจะเก็บชุดสวยได้มากกว่าเดิมแล้ว ยังใช้งานง่าย ไม่มีเสียงดังรำคาญใจ ที่สำคัญไม่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมบ่อย เพราะทางโรงแรมเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานสูงทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงได้เป็นจำนวนมากค่ะ
เวลาของเฮเฟเล่เช้านี้หมดลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าวิกกี้จะพาไปไหนก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย h e f e l e Functionality for You.
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5